บอกว่าเอ่อรู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ นิ่งได้เป็นพักๆก็กลับมาฟุ้งซ่าน รู้สึกตัวตลอดแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ช่วงนี้กลายเป็นคนอารมณ์ร้อนง่ายจากการเสพข่าวบ้านเมือง แต่ก็พยายามดึงสติตัวเองกลับมาได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ ช่วงที่ทำช่วงแรกรู้สึกหัวโล่ง ฝ่ามืออุ่นร้อนสัมผัสได้ทุกช่วงที่อาจารย์ให้ทำ แต่ก็ยังหลุดคิดเรื่องฟุ้งซ่านบางครั้ง อาจารย์มีคำแนะนำช่วยเหลือไหมคะ อยากให้การใช้ชีวิตในช่วงนี้ มีธรรมะช่วยดึงให้เรามีสติควบคู่กันไปได้ค่ะ
เนี่ยถ้าเอาเอ่อแบบง่ายๆที่ที่ผมนึกอยู่ในใจตอนนี้นะ ของของคุณของคุณกุ๊กไก่เนี่ยก็คือมันอดไม่ได้ มันมันมีความอดไม่ได้อยู่สองอย่างหนึ่งอดไม่ได้ที่จะพุ่งเข้าหาข่าว โดยเฉพาะข่าวช่วงนี้มันไม่ค่อยมีข่าวดีให้นะสองคือมีความเคยชินที่จะเกิดปฏิกิริยาโต้ตอบกับข่าวที่มันเป็นลบนะนี้ถ้าคุณกุ๊กไก่ลองดูอย่างนี้ ก่อนที่จะเสพข่าวเราคือไม่ต้องบอกว่าตั้งสติแหละ ลองเคลียร์หัวก่อนเอาแบบเมื่อกี้เนี่ยที่เรา warm up กันเนี่ยนะแล้วได้ผลเนี่ยเอาแบบสั้นๆเลยแค่ไม่ถึงครึ่งนาทีแล้วคุณค่อยไปเสพข่าว ลองดูว่าเปรียบเทียบดูว่าปฏิกิริยาทางใจที่เสพข่าวมันจะแตกต่างไปยังไงนะฮะอ่ะหมอบีเชิญครับ มีมีอะไรเสริมไหมครับ
อืมผมเข้าใจว่าเอ่อของคุณกุ๊กไก่เนี่ยด้วยความที่อารมณ์ไม่ค่อยมีความสมดุลเป็นกลางมากนักอะครับในอาจจะเป็นกรณีที่ว่าเอ่อชีวิตเอ่อใช้ชีวิตด้วยความทั้งสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเอื้ออำนวยในการที่เราจะทำให้เราฟุ้ง
อ่าฮะ
ไปได้มากเช่นอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆเอ่ออยู่ในประเทศอยู่ในอืมจังหวะที่มันดีๆอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใจมันก็จะลอยก็จะฟุ้งไปค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นอะไรที่มันมีอีกขั้วตรงข้ามหนึ่งที่ทำให้มันเกิดทุกข์ให้มันหนักมากๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันรับไม่ได้
อ่า อืม อืม
คือจริงๆแล้วก็เข้ากับวันนี้ด้วยความที่วันเป็นวันอาสาฬหะใช่ไหมครับว่าไม่ควรจะตึงไปไม่ควรจะหย่อนไปให้มันให้มันอยู่ตรงกลางๆเนี่ยการรักษาสภาพใจเนี่ยให้มันกลางๆสบายๆเนี่ยมันน่าจะช่วยได้เยอะครับ
คือเป็นวันที่ส่งเสริมพอดีนะฮะวันที่มีพลังแบบของพุทธมาช่วยอยู่นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยอันนี้ดีมากครับหมอบี
ครับ